สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอเคว่าวันนี้พบกับเจ้านางอดิศราใจบานค่ะปากกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวยๆ <laughs> สองหัวใหม่ค่ะเก๋ไหมคะเก๋ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เนียนเลยเนาะ เป็นวีคค่ะเป็นวีคนะคะอ่ะถอดออก สวยในทันที ตลกตัวเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความสวยของงามภายนอกนะคะวันนี้ มีอะไรมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันซึ่งเป็นข้อมูลที่แปนได้ไปเจอนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของภรรยาสี่ท่าน ไม่ใช่สี่ภรรยาสี่คนอย่างนี้ ก็คือ ถ้าเป็นคุณนะเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อน เอ๊ะแต่เรื่องมันยาวอะแต่ขอสโคปเรื่องให้สั้นที่สุดนะคะคลิปนี้ขอจะไม่เกิน8นาทีนะคะก็คือว่ามี สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะขอบคุณเดี๋ยวนะขอบคุณก่อนขอบคุณข้อมูลนี้จากวัดดอยเอาวัดเจดีย์หลวงนะคะศูนย์ธรรมะวัดเจดีย์หลวงอ่ะนะคะเรื่องราวมันมีอยู่ว่า ก็คือมีสามีอยู่หนึ่งคนมีภรรยาอยู่สี่นางอ่ะฮะโอเคนะ วันหนึ่งเนี่ยสามีเนี่ยไปทำคดีความเกิดคดีความเกิดขึ้นว่าจะต้องโดนประหารชีวิตนะฮะแล้วก็ ผู้ชายเนี่ยก็เลยนึกได้ว่าต้องขอบคุมเนี่ยกลับไปที่บ้านหรือว่ากลับไปหาภรรยาได้ไหมหาลูกหาเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่า ต้องล่ำลากันอะไรอย่างงี้เนาะเข้าใจนะคนจะตายแล้วคนจะตายแล้วนะ จากนั้นนะคะก็บอกว่าไปหาภรรยาคนที่แรกก็คือเป็นคนที่รักมากที่สุดที่สุดที่สุดสุดสุดเลยนะภรรยารู้มากเลย ไม่แบบ <laughs> ก็เป็นคำถามแรกที่ถามภรรยาคนนี้ว่า ถ้าเขาพูดภาษาเหนือเนาะ น้องน้องถ้าอ้ายตายน้องใหญ่ใดถ้ามีอ้ายแล้ว โอเคนะประโยคนี้เราจะคอปไปนะคอปปี้ไว้แล้วเราจะพาสกับอีก4นางที่เหลือ3นางที่เหลือโอเคป่ะ ต่อมาเนี่ย คำตอบที่ได้รับก็ปรากฏว่า ก็ ถ้าตายก็หมดไปก็แล้วกันไปก็ไม่ต้องอะไรมากฉันก็อาจจะไปบวชมั้งหรือก็คือสิ้นหายมาลายตายจากกันไปอะโอเคป่ะภรรยาคนแรกตอบอย่างนี้นางก็ผู้ชายสามีนางก็เศร้านะคนที่สองนะคะคนที่สองภรรยาคนที่สองที่สามีคนนี้เดินเข้าไปถามก็คือภรรยาที่รักรองลงมาอาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะไปหาสักประมาณสลับกันจันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างงี้ ปรากฏว่าคำถามเดียวกันเลยน้องน้องถ้าไอ้ตายน้องใหญ่ใดถ้ามีไอ้แล้ว ภรรยาคนนี้บอกว่า ก็ถ้าพี่ตายหนูก็หาใหม่สิคะฉันเลิศฉันสวยฉันยังสิงฉันยังอะไรได้อยู่นะโอเคป่ะคนที่สองพูดอย่างนี้นางก็เลยเศร้าใจ ไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อมาภรรยาคนที่สามค่ะภรรยาคนที่สาม ก็คำถามเดียวกันเลย นะ น้องน้องถ้าไอตายน้องใหญ่ใดถ้ามีไอแล้วเนี่ยกำเมืองเจ้ากำเมือง <laughs> ว่า ถ้าพี่ตาย เอาซับเมืองนะซับเมืองเนี่ย ถ้าไอ้ตายน้องจะไปส่ง ผู้ชายคนนั้นก็เลยตั้นเขาเรียกว่า คือตื้อคือตื้นตันใจไงนะฮะ <laughs> ว่ารู้สึกประทับใจจังเลยอย่างนั้นก็แบบมันก็ดีกว่าสองคนแรกอะนะอะไรอย่างนี้ โอเคนะ ต่อไปคนที่สี่ภรรยาคนที่สี่ เขาถามเดียวกันเลยค่ะน้องน้องถ้าไอ้ตายน้องใหญ่ได้ถ้ามีไอ้แล้ว น้องก็จะตายตัวไอ้ไปกับเจ้า อุ้ยตายพอจะคุณลุนช่องฟ้าของมาแห่งเอ้ย จะปอปีไหนน้องเหยภรรยาคนที่สี่ซึ่งเป็นภรรยาคนที่เมินเซินหรือว่านานทีปีหนจะไปแอลหาจะไปเที่ยวหาจะไป featuring ด้วยอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าเป็นคนที่แบบรักมากใช่สี่คนทุกคนน่ะตอนที่ เราอ่ะมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะไม่สนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรา เหมือนกับว่าคนไม่ใช่อย่าทำอะไรก็ผิดใช่ป่ะ แบบ คนเราทำอะไรแล้วมันจะไม่เห็นค่าหรอกนะคะดังนั้นก็คือคนรักอ่ะไม่มีทางหรอกที่จะรู้ว่าคนอีกคนหนึ่งเขารักมากแค่ไหนอะไรไงเนี่ยแล้วเวลาที่มันเสียไปมันทำให้เรารู้สึกแบบเศร้าใจนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกภรรยาคนที่เท่าไหร่1 2 3 4แน่นอนทุกคนจะเลือกคนที่รักเราถูกต้องปะคะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคำถามนี้ดิฉันได้ test sensory ได้ทดสอบมาแล้วบางคนไม่เลือกภรรยาคนที่สี่ บางคนเลือกภรรยาคนที่สองก็ตายแล้วก็ตายไปก็หาใหม่ได้โอเคปะคะอ่ะ เฉลยให้คุณเดี๋ยวให้คุณเลือกก่อนติ๊กตัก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 คุณจะเลือกอะไรคุณจะเลือกอะไร <laughs> ปัญญาอ่อนจังติ้งอ่ะก็ปรากฏว่า คนเราเนี่ย มีสี่ภรรยาทุกคนหรือว่าสี่สามีทุกคนอยู่แล้วในตัวเรา ภรรยาคนที่หนึ่งก็คือ เนี่ยแหละค่ะอีพวกเนี้ยค่ะ ที่เราแบบประทินผิวกันแบบนั่นนี่โน่นสารพัดกูต้าไดโอนกินกันเข้าไปฉีดกันเข้าไป อะไรอะสารพัดที่ทำให้ขาวทำให้ดูดีใส่ขนตาปลอมใส่บิ๊กองบิ๊กไอดัดฟันจัดฟันทำคิ้วถาวง ทุกอย่างเราทำเพื่อความสวยเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง โอเควันหนึ่งถ้าตายไปแล้วมันก็มาลายหายจากกันไปสิ้น น่าคิดไหมคะ ข้อที่สองภรรยาคนที่สองหรือสามีคนที่สองนะคะ ตายแล้วหาใหม่ตายแล้ว ตั้งต้นเอาใหม่ได้ เงินค่ะเงินแน่นอนโอเคนะคะใครจะคิดถึงว่าคนเราเวลาตายไปแล้วเนี่ยเงินมันก็คือไม่ตายมันก็หาใหม่ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าตายไปแล้วก็จบก็แล้วแต่ก็ไปหาเอาโลกหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ คนที่สามใครล่ะคะที่เวลาเราตายแล้วจะไปส่งเรา แน่นอนค่ะ พ่อแม่ญาติมิตรสหาย เพื่อนฝูงนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ว่า แล้วก็เราก็มีได้นะญาติมิตรสหายเพื่อนอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราไม่ควรที่จะหนีท่านไปไหนเลยก็คือพ่อแม่นะคะ ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบ้านของเราเลยนะคะเจแปนก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องพ่อทีหลังนะเรื่องพ่อเรื่องทีหลังนะโอเค วันนี้เรื่องบาปบุญคุณโทษก่อนนะคะตรุษจีนตรุษจีนใกล้ๆตรุษจีนอะไรเงี้ยต่อไปคนที่สี่คุณลองทายดูซิว่าเป็นอะไร ใช่ค่ะบาปบุญคุณโทษนะคะ เวลาคุณตายไปอะบาปบุญคุณโทษมันตามคุณไปถึง โอ้ยไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติ คุณเคยคิดไหมว่าทำไมคุณเกิดมา คุณหน้าตาดี คุณเคยคิดไหมว่าทำไมคุณมีความฉลาดนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยคิดไหมว่าทำไมคนนี้ทำอะไรมันก็ดีไปหมดทำไมเราทำอะไรมันก็แย่ไปหมด นี่คือบาปบุญคุณโทษค่ะ มันตายแล้วมันตามเราไป แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถที่จะพรากบาปบุญคุณโทษได้ ดังนั้นดิฉันก็จะน้อมขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ สวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ ทุกๆวันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระแต่ละอนุโมทนาจิตกับคนที่ทำบุญ หรือสวดมนต์ไหว้พระเราก็ยินดีนะคะอันน่ะมีหลายๆอันนะที่จะแปลนแบบ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนะคะนี่เป็นหนังสือสวดมนต์นะดูความหนาสิ โอเคนะคะยังไงแล้ว ใครที่ติดตามเจแปนอยู่นะคะ ใครที่ติดตามเจแปนอยู่ก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยละกันนะคะดิฉันก็พยายามที่จะอัพอะไรที่เป็น ความรู้แล้วก็อะไรที่เป็นแง่คิดสอนคิดดีกว่าสอนให้คนรู้นะคะเพราะว่าการที่ทุกวันนี้คนเราอ่ะคิดไม่เป็นเหมือนกับการที่ว่าสอนให้คนกินปลาดีเอ้ยสอนให้คนตกปลาดีกว่าสอนให้คนกินปลาถูกต้องไหมคะแต่มันจะทำคลิปเพื่อให้คนสอนและคิดตามและดูเพื่อความบันเทิงด้วยโอเคนะคะ อาจจะมีทดสอบเทสซอรี่บ้างพูดนั้นนี่โน่นอะไรอะไรบ้างก็ติดตามกันไปดูแลกันรักกันน้อยแต่รักแน่นอนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์คือบอกก่อนนะ คลิปที่จะมาลงไปทุกคลิปเนี่ยคลิปไหนที่มันสักแบบคือนานแล้วอะนานแล้วอะแล้วมันแบบต่ำกว่า10เนี่ยฉันลบออกนะคะ ฉันมีความพยายามในการทำคลิปให้คนติดตามนะโอเคคือไม่ได้จีรังละยั่งยืนอะไรกับพวกนี้หรอกแต่อยากให้ทุกคนรู้ว่ากับคนเรามีความพยายามที่จะแบบให้คนทุกคนได้เห็นแล้วก็เข้าใจถึงตัวเราเองนะคะดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดหรอกค่ะที่เราจะมาเปิดช่องนี้ให้ทุกคนได้เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาด่าเข้ามาว่าไม่ผิดเลยทุกคนมีความคิดต่างคิดต่างได้แต่ไม่แตกแยกโอเคปะโอเคปะสำหรับวันนี้เจ้าหน้าดิสลาเจมาคตาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์และกดติดตามกดแชร์แต่เพียงเท่านี้สวัสดีเจ้าไม่เกิน8 นาทีการดีละบ๊ายบายปิ๊บ